สาเหตุบ๊วย เผยปมแตกหักเวียร์ ได้ฤกษ์งามยามดีเปิดร้านกับเขาเสียที สำหรับหุ้นส่วนคู่ใหม่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และบ๊วย เชษฐวุฒิ วัชรคุณ ที่ตอนนี้จับมือกันทำกิจการเปิดร้านไก่ทอดเดชา แฟรนไชส์ไก่ทอดสูตรอร่อยต้นตำรับจากหาดใหญ่ ย้อนกลับไปในช่วงนี้ จะเห็นว่าบ๊วย เชษฐวุฒิ วัชรคุณ พิธีกรรายการตีสนิทคนดัง โปรโมทกิจการร้านไก่ทอดยี่ห้อของตัวเองอย่างหนัก ก็ไม่ต้องแปลกใจไป เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะแยกย้ายกับหุ้นส่วน ยอมรับว่ามีปัญหาหลายอย่างที่ไม่ลงรอย จนต้องแยกออกมาทำด้วยตัวเอง โดยบ๊วย เชษฐวุฒิได้เปิดเผยเพิ่มเติมถึงกรณีที่ว่ามีปัญหากับหุ้นส่วนนั้นใช่เวียร์ ศุกลวัฒน์หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ กับเวียร์เรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ที่เรามีปัญหาคือพวกเราทั้งผม แล้วเวียร์เนี่ยขอดูต้นทุนการผลิตมา 4 ปีแล้ว แต่ไม่ได้สักทีไม่เอามาให้ เราก็ไม่รู้ต้นทุนอะไรเลย ก็โอเคงั้นไม่เอาละดีกว่า กับเวียร์ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ถามเวียร์เขาแล้วว่าจะทำไก่ทอดด้วยกันต่อไหม แต่เขาไปทำรองเท้าของเขา ผมก็เลยออกมาทำไก่ทอดพี่บ๊วยเองกับครอบครัวผมครับ มาชิมกันได้นะครับ สาขาแรกอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ ตม. 139 ครับ ตอนนี้มีคนชวนไปเปิดที่หัวหินและหลายที่ด้วยนะ เราก็จะพยายามรักษามาตรฐานให้ดีที่สุด ดูว่าเรามีช่องโหว่อะไรจะได้ปิดตรงนั้น ในเมื่อไม่มีเวลาเข้ามาดูร้านก็ต้องหยุดไป หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตังค์หรือเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยวเลย มันเป็นเรื่องของงานที่มีมากขึ้นจนไม่มีเวลาเข้ามาดูแลมากกว่า เคนเขาก็อยากทำอะไรอื่นๆอีก ผมก็ต้องทำพิธีกรที่เพิ่มขึ้น กำลังทำรายการใหม่ๆ งานตรงนั้นไม่มีเวลาจริงก็พักเลยดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหาตามมา แต่ผมก็ยังทำร้านไก่ทอดเดชาอยู่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเคนเลย กับเวียร์ก็อย่างที่บอก เขาก็โอเค เราหยุดกันก็ได้ ร้านนี้ในเมื่อไม่มีเวลา แต่เคนกับเวียร์ก็ยังสามารถมาร่วมหุ้นด้วยกันได้ เมื่อถามว่าลงขันกันไปเท่าไหร่ บ๊วยบอกว่า แต่ละคนก็ลงตังเป็นเลข 7 หลัก เฉพาะที่ซอยเตี๋ยวติ๋มก็ลงทุนมากเหมือนกัน ที่ไก่ทอดเดชาเดือนเดือนนึงก็ใช้ตังลงทุนเป็นแสนเหมือนกัน จริงๆอยากย้ำอีกทีว่าไก่ทอดเดชาผมยังอยู่นะ เคนก็ยังมากิน แค่ว่าเคนไม่ได้ทำซอยเตี๋ยวติ๋มกับผมแล้วนะครับ อนาคตก็อาจจะกลับมาทำใหม่ก็ได้ อันนี้ต้องดูก่อน ขอบคุณครับ บ๊วยย้ำ